โยมวาสนาเอ้ย คราวที่แล้วเราคุยกันถึงอัปปนาวิถีในรูปฌานไปแล้วนะ วันนี้หลวงพ่อจะพาโยมไปเจาะลึกเรื่องอัปปนาวิถีในอรูปฌานกันบ้าง เพื่อให้เข้าใจอย่างเป็นลำดับยิ่งขึ้น เพราะแม้ชื่อจะเหมือนกันว่าอัปปนาวิถี แต่รายละเอียดปลีกย่อยนั้นต่างกันตามลักษณะของกรรมฐานที่เจริญ ก่อนเข้าเรื่องอรูปฌานมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นหลวงพ่อจะทวนให้อีกรอบ อรูปฌานมี4ระดับคือ 1. อากาสานัญจายตนะฌาน ฌานที่ตั้งอารมณ์ในอากาศอันไม่มีที่สิ้นสุด 2. วิญญาณัญจายตนะฌาน ตั้งอารมณ์ในวิญญาณหรือความรู้อันไม่มีที่สิ้นสุด 3. อากินจัญญายตนะฌาน ตั้งอารมณ์ในความไม่มีอะไรเลย 4. เนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน ตั้งอารมณ์ในสัญญาก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ เอโยม อัปปนาวิถีในอรูปฌานคืออะไร อัปปนาวิถีในอรูปฌานคือ กระบวนการของจิตที่มุ่งเข้าสู่อัปปนา คือสมาธิแน่วแน่เต็มขั้นโดยตั้งอารมณ์อยู่ในอรูปอารมณ์ ซึ่งก็คืออารมณ์ที่ไม่มีรูปร่าง ไม่มีการกำหนดลักษณะทางกาย เช่น อากาศ หรือความว่าง สำหรับวิถีจิตอัปปนาในอารูปฌานนี้ มีลำดับเหมือนกับรูปฌานได้แก่ 1. ปุพพภาคจิต คือจิตที่เป็นองค์ฌานก่อนหน้า เช่นรูปฌานที่4เป็นบาทให้กับอรูปฌาน 2. ปาริกรรมจิต จิตเตรียมการ 3. อุปจารจิต จิตใกล้อัปปนา 4. อนุโลมนจิต จิตปรับให้เสมอกับอารมณ์ 5. โคตรภูจิต จุดเปลี่ยนระหว่างโลกิยะกับโลกุตระ ถ้าเข้าสู่โลกุตระฌาน 6. อัปปนาจิต ฌานจิตที่ตั้งมั่นเต็มที่ในอรูปอารมณ์ วิถีจิตอัปปนาในอรูปฌานนี้ ก็อุปมาเหมือนการพาเรือออกสู่ทะเลลึก 1. ปุพพภาคเหมือนย้ายเรือจากบ้านมาใกล้ท่าเรือ 2. ปาริกัมมะ เหมือนการเตรียมเรือ 3. อุปจาระเหมือนการนำเรือออกจากฝั่ง 4. อนุโลมนะ เหมือนตรวจทิศลม คลื่น น้ำ 5. โคตรภู เหมือนลอยเรือข้ามแนวปะการังเข้าสู่หน้าน้ำลึก 6. อัปปนา เหมือนล่องเรือถึงกลางทะเลนิ่งสนิท มืด เงียบ ลึก อัปปนาในอารูปฌานแตกต่างจากรูปฌานอย่างไร อารมณ์ รูปฌานตั้งอารมณ์ในรูป เช่น ลมหายใจ แสง สี รูปนิมิต ส่วนอรูปฌานตั้งอารมณ์ในนาม เช่นอากาศ วิญญาณ ความไม่มีอะไรเลย สำหรับองค์ฌานนั้น อารูปฌานไม่มีวิตก วิจารปีติ สุข เหลือแต่เอกัคคตาอย่างเดียว อารมณ์ละเอียดกว่า ต้องใช้กำลังสมาธิสูงมากกว่าจะเข้าได้ หลวงพ่อขอยกตัวอย่างอุปมาอุปไมยดังนี้ เหมือนคนเดินจากแสงไปสู่เงา แล้วเข้าสู่ความมืดสนิท รูปฌานเปรียบเสมือนเดินอยู่ในแดด อุ่น มีความรู้สึก อารูปฌานเหมือนเข้าห้องมืด ไม่มีแสง ไม่มีอะไรให้จับต้อง แต่จิตกลับแน่วแน่ยิ่งกว่า เพราะไม่มีสิ่งใดให้หวั่นไหว เหมือนเสียงเพลงเงียบลง จนเหลือเพียงความเงียบที่สมบูรณ์ ในรูปฌานยังมีเสียงของอารมณ์ให้รู้สึก ในอรูปฌานเงียบสนิท ราบเรียบ แต่นิ่งลึก เหมือนนักดำน้ำลงลึกถึงระดับไม่มีสิ่งมีชีวิต ไม่มีแสง ต้องฝึกกำลังใจให้มีกำลังมากพอ จะทนแรงดันสูง ยิ่งลึก ยิ่งนิ่ง ยิ่งไม่มีสิ่งกระทบ หลวงพ่อขอสรุปสั้นๆว่า อัปปนาวิถีในอรูปฌานคือกระแสจิตที่เข้าสู่สมาธิแน่วแน่ขั้นสูงสุด โดยอารมณ์เป็นนามธรรมล้วนๆ ไม่มีรูปใดเป็นที่ตั้ง ขั้นตอนเหมือนอัปปนาวิถีทั่วไป แต่อารมณ์ต่างไป และละเอียดลึกยิ่งกว่า